กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในฐานะหน่วยประสานงานกลางอาเซียน ด้านสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย ได้เข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อมครั้งที่ สิบเจ็ด และการประชุมอื่นที่เกี่ยวข้องในระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ นครหลวงเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งเป็นเวทีการประชุมระดับรัฐมนตรีของประเทศ สมาชิกอาเซียนที่จัดขึ้นทุกสองปี เพื่อร่วมกันหารือการกำหนดนโยบาย และแลกเปลี่ยนความเห็นในประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สำคัญของภูมิภาค นายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในฐานะหัวหน้าคณะผู้แทนไทย ได้กล่าวถ้อยแถลงในการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อมครั้งที่ สิบเจ็ด
For Thailand, we share our responsibility in dealing with this planetary crisis. We update our long-term low gas gas emission development strategy or L T L E D S and second update N D C.
แสดงถึงความพยายามของประเทศไทย เพื่อบรรลุเจตนารมณ์ ความเป็นกลางทางคาร์บอน ภายในปีคริสต์ศักราช สองพันห้าสิบ และบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ปีคริสต์ศักราช สองพันหกสิบห้า อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้สอดคล้องกับกรอบงานคุนหมิง มอนทรีออล ว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพของโลก และขจัดปัญหามลพิษ โดยเฉพาะมลพิษทางพลาสติก พร้อมกับเน้นย้ำความสำคัญของความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในอาเซียน ในการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อมครั้งที่ สิบเจ็ด มีการรับรองเอกสารผลลัพธ์ที่สำคัญ สี่ ฉบับ ได้แก่ หนึ่ง การขึ้นทะเบียนอุทยานมรดกอาเซียน อาเซียน Heritage Park เอ เอช พี จำนวน สอง แห่งของประเทศไทย ได้แก่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว และอุทยานแห่งชาติภูกระดึง สอง ร่างแถลงการร่วมอาเซียนว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สาม แผนปฏิบัติการอาเซียนเพื่อการจัดการชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกราน ไอ เอ เอส สี่ การมอบรางวัล อาเซียน Eco School และรางวัล อาเซียน Youth Eco Champion Award โดยประเทศไทย โรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านหัวหินเข้ารับรางวัล อาเซียน Eco School Award สำหรับมัธยมศึกษาและระดับประถมศึกษา และนายมนตรีเจือไทยสงฆ์อาจารย์โรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านหัวหินเข้ารับรางวัล อาเซียน Youth Eco Champion Award การประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อมกับประเทศคู่เจรจา ได้มีการรับรองเอกสารที่สำคัญ ได้แก่ ข้อริเริ่มอาเซียนเจแปนฉบับใหม่ Strategic Program for ASEAN Climate and Environment หรือ สเปซ และเอกสาร อาเซียน ยู เอส Environment and Climate Work Plan นอกจากนี้ในระหว่างการประชุม นายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงทรัพยากร ได้มีการหารือกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินการก่อสร้างสวนรุกขชาติไทยลาว โดยจะมีการพัฒนาสวนรุกขชาติเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งส่งเสริมการแลกเปลี่ยนบุคลากรด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการอนุรักษ์พื้นที่อุทยานแห่งชาติ การประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อมครั้งที่ สิบเจ็ด ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญในการตอบสนองต่อความท้าทายในประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะการรับมือจากผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืนของภูมิภาค ที่มุ่งเปลี่ยนผ่านไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของประเทศสมาชิกอาเซียน ตามคำขวัญ One Vision One Identity One Community